สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับร้านกุ้งเป็นๆจะมานำเสนอวิธีการดูหมึกไข่ครับ หมึกไข่ที่สดๆนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ สังเกตที่สีตัวครับ สีตัวจะออกชมพูปนขาวนะครับนะ ถ้าเกิดว่าหมึกไม่สดเนี่ยครับ ตัวเขาจะค่อนข้างออกเป็นสีม่วงๆนะครับ ตาหมึกครับก็จะค่อนข้างใสตรงนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาสอนวิธีการทำหมึกไข่ด้วยครับ เพื่อให้รู้วิธีการทำวัตถุดิบของร้านกุ้งเป็นๆครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้นะ ค่ะหมึกของเรานะคะวันนี้เราได้มาตัวสวยมากเลยจัมโบ้ค่ะไซส์ใหญ่มากเลยนะคะถ้าเทียบกับ มีด อย่างนี้เลย จะเท่ามีดเลยนะคะ ตัวใหญ่มากแล้วก็อ้วนอันนี้คือไข่แท้ๆของเขาเลยนะคะ แบบนี้ ไข่แท้ๆของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันค่ะว่าทำยังไงอันดับแรกเลยนะคะเราจะเอาหัวของเขาเนี่ยค่ะเอาออกมาเลยเพราะว่าเราต้องเอาถุงหมึกออกนะคะ ค่อยๆดึงนะคะเนี่ยค่ะความสดของเขานะคะมันจะดึงค่อนข้างแบบยากเหมือนกัน พยายามค่อยๆดึงนะคะไม่อยากให้ไข่เขาหลุดมา ด้วย โอ้ย ร่วงไปแล้วค่ะ ไข่ของเขานะคะที่หลุดออกมาเดี๋ยวเราเอาใส่เข้าไปได้อยู่นะ เราก็จะล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาด นะคะตามซอกตามอะไรเงี้ยค่ะ เราจะไม่ลอกนะคะหมึกไข่ ย่างมาแล้วก็จะสวยงาม นี่นะคะสวยงามอย่างนี้เลย ก็ยังมีไข่แท้ๆของเขานะคะ เยอะอยู่เลย ค่ะคราวนี้เราจะมาเอา หมึกถุงหมึกออกนะคะถุงหมึกมันทานไม่ได้แล้วมันก็ถ้าเกิดเราย่างไปด้วยแล้วเราหั่นเนี่ยมันจะทำให้แบบหมึกนั้นนะคะเปื้อนดำเลย นะคะเราก็เอาแค่มือ เหมือนเด็ดออกเฉยๆนะคะ แบบนี้ นี่นะคะเอาออกให้หมดตรงนี้เลย นี่ ถุงหมึกอย่างนี้นะคะอันนี้ ดำทานไม่ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปย่างเราไปหั่นด้วยเนี่ยมันทำให้แบบเสียเลยล่ะค่ะไม่สวยเลย ทิ้งไปตรงนี้ เราก็มาเอาตาแล้วก็ปากออกนะคะ ใครจะใช้ช้อนจิกอะไรออกมาก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้เราใช้ มีดนะคะ บ้างนิดเดียวแล้วเราก็ ใช้นิ้วดึงออกมาแค่นี้ เห็นไหมคะแล้วก็ล้างดึงให้หมดนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ดึง แล้วก็เอาปากออกมา ผ่านิดนึงค่ะ แล้วก็ดึงออกมาเลย แค่นี้ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ นี่นะคะหมึกสดๆนี่มันยังเด้งแบบอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมหนวดเขาแบบเด้งมาก แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วเราก็ใช้ไม้นะคะ กัด ตัวกับหัวให้มันอยู่ด้วยกันนะคะ ต้องระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะทิ่มมือ แบบนี้ค่ะ ก็จะเสร็จละ1ตัว ได้ออกมาแล้วค่ะ สะอาดเรียบร้อย